But if you close your eyes,
เออกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ในเกมเออแป๊บนึงเขาขอหรี่เสียงคุณหน่อยดิ เสียงคุณแม่งดังไปว่ะ โอเค เรียบร้อย มา โอ้โห เสียงเกมแม่งก็ดังไป เนี่ย ดูดิ เนี่ยเสียงในเกมเราให้เอาให้เบาอะไรอะไรอะไรจะอะไร เสียงในเกมเราจะเอาให้เบาที่สุดเลย เอออย่า เออเขาอยู่สีฟ้า เขาอยู่สีฟ้า โหตกใจ ฟ้าร้องฟ้าแลบ เอ้ยเล่นอะไรคะ เออ ตีใครไม่ได้เลยกอด โห เสียงฟ้าร้องคึมๆมาเลยฮะ มาแต่ไกล เฮ้ยเพื่อนเรากำลังแย่ ไม่ เฮกเอาหัวหัวแตก หัวแตกครับ หัวแตก รู้สึกความความเก่งของเราหายหมดเลย หายหมดเลยนะครับ หายหมดเลย ความเทพของเรา ใช่นะครับ ตอนนี้เรากะ เฮ้ย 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 เฮฟวี่ เฮฟวี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮฟวี่ เฮฟวี่ เอือ เอาริวเป็นไรจู่ริวก็สลบอ่ะ เล่น เล่น เล่นกับคนอ่อนอย่างนี้ฮะ โอ้โห เล่น โอ้โห เฮ้ย อือหือ เกลียดไอ้คนวิ่งเร็วมากเลย ฮัลโหล ฮัลโหล test test ทุกคนได้ยินผมไหม อันนี้เราก็ไปปรับอะไรนิดหน่อยทำให้เสียงดังขึ้นนะครับ เชื่อ อือหือ ช็อตเดียวตาย โอเค เช่ ที วาย ที วาย พิมพ์หาแมว เออ อ้าว โดนย้ายฝั่งด้วย เป็นไงล่ะครับ ช็อตนี้ทำให้ริวโดนย้ายฝั่ง ตามคำขอ <laughs> ค่า ค่าสีเดียวกันนะครับตะกี้ โหดไปละ เฮ้ย คิริโตะ ใครวะ นึกว่าริว นึกว่าริวตัวปลอม เอ้ยเจ้า โอ้โห ขี้โกงอ่ะ On hard เพื่อนฮือเรียบร้อย เออโดนตีหัวตายหัวแตก หัว โดนกระทะฟาดหัวสลบตาย เออจัดไปเพื่อนมาเอือเอือตาย เจลไม่เจลจำจือู้ได้ค้อนเอามาทำแมวเลยเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นละเดี๋ยวไปเล่นเดทรันกันเปล่าริวเล่นเดทรันเปล่า ก็วิ่งวิ่งหนีอ่ะ ชา ไม่ใช่มันมันจะกด ไอ้ผู้หามันจะกดแล้ว เราต้องวิ่งอ่ะเข้าใจปะคุณไม่เข้าใจเขาหรอก เขารู้ว่าคุณไม่เข้าใจเขา มันเล่นอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนเล่นอะไร เดี๋ยวลูกกระสุนมันก็หมด เอ้ยโอ้โหเจอไอ้คนนี้ค่ะอีกละเกลียดมากเลย เฮ้ย ฮะ เออมา เฮ้ยคนนี้มันโหดไปแล้วเอ้ยกระทะตีตายโอ้โห โหที่ เล่นบ้างแล้วเล่นบ้างแล้ว เขาเล่นบ้างแล้วที่ดูดซ่วม <laughs> ชา ชาเนี่ยเราก็จำไม่เป็นแล้วน่ะ ตี เอ้าเพื่อนเป็นไรเพื่อน รู้สึกเพื่อนเราก็ จะมองเทงแล้ว เฮ้ยไฟป่ะเพื่อน โอ้ชา ปึ๊บไม่โดนมาเอือเอือโดนกระทะทีเดียวตาย ได้เวลาสายหมอหมอเถื่อนแล้วคุณหมอเถื่อนกับใหม่ครับ เอาเลยเพื่อนฆ่ามัน กระทะอือหือเมดิกแม่งตีช้า กากกากเพื่อนกากเชื่อเขา ของก้าของก้าเพื่อนมาของก้ากันเถอะของก้าบอกให้ของก้าของ ของก้าโหเขาตีแบบรัวๆยา อุ้ยเกือบตาย โหดเกินพิกัด เฮ้ยไม่ได้กินหรอกเพื่อน เฮ้ยเออเกือบตายเร็ว เกือบตายอื้อหือโดนโดนล็อกเก็ตจัมใส่หัว ตะกี้อุตส่าห์กำลังจะโหดเลยเร็ว โดนทับหัวตาย มา มาจะไฟเหรอจะไฟเหรอ จะไฟเหรอ เออ จัดไปอู้เอิ่ม เอิ่ม ฮ่า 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 For the be for the go whistling อาจ้าเอือ ว่าเป็นสปายดีกว่าไหมเนี่ยเพราะว่า โอ๊ย rocket jump ผิดแบบ ทำไมเขา rocket jump กากจังวะ เออ ลงมาซะ เฮ้ยเออ โอ้โจนโดน เอฟ สอง พี ค่ะ ทำไมเขากากจังวะ เชื่อไม่ไปวะ ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย ตื่น ตื่นตื่น เอ้ยเพื่อนทำไมแย่งของเราไม่ดีเลยนะ ได้ตุยตูดโอ้ อ้าว ทับหัวคนได้เฉย โหดประหลาดสุดๆอะ มาให้เหยียบเอง เฮ้ยติด ขอตีทีนึงเพื่อน thank you <laughs> โอ้ shit เกือบตาย เขาว่าเขาเล่นสายนี้เราแม่งโหดอะ อะ เออ โดนเหยียบหัวตายแล้วอนาถใจ เออ เฮ้ยเสียใจ รู้สึกเสียใจมากสว่า ไม่เสมอ วิ่งครับวิ่ง เอ้ยตึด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  คนไทยบินได้ ตึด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  โดนแย่งอีกแล้ว yes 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 เออ ใส่หน้าจังๆเจมๆทำไม สวัสดีเพื่อนชาวเพื่อนที่ดี เฮ้ย เฮ้ยเทพอะ โน่ เก่งแล้วกัดกำขึ้นมาทันที เฮ้ย <laughs> เฮ้ยริวเฮ้ยริวเทพว่ะริว เฮ้ยริวเราเทพว่ะ <laughs>